หลังจากที่เมื่อวานนี้ผมได้ใส่ปลาเทพาลงมาในตู้นะครับ ทีนี้ก็เลยสังเกตได้ว่าตอน คือเหมือนเขาก็ตื่นตระหนกตู้ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรครับ แต่ว่าพอดีว่าทีเนี้ย ไอ หันมามองอีกทีหนึ่งบิเชียไทเกอร์นะครับ ก็คือ เล่นงาน ไปบางส่วนแล้วนะครับ โดนกัดไปบ้าง ก็อย่าไว้ใจบิเชียมากนะครับ ค่อนข้างดุ ขนาดผมเลือกตัวที่ขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วนะ ก็ยังโดนกัดอยู่ จะเห็นครีบที่อยู่ในด้าน ซ้ายมือนะครับ ที่อยู่สมมติตรงนี้ก็ติดกับขอบนะครับ โดนกัดไปบ้างบางส่วนนะครับ ก็เลยใช้วิธีการแยกออกมา เลี้ยงตรงนี้แทน ก็ ที่คิดตอนนี้ก็คือ จะพยายามขุนเขาให้โตกว่าตอนนี้นะครับ ให้เขาโตได้ครับ ขณะที่ แบบไม่โดนบิเชียไทเกอร์กัดแล้วอะไรครับ โดยที่อันนี้ครับที่ผมใช้เลี้ยงนะก็จะเป็นแค่ถังพลาสติกธรรมดา แล้วก็จะมีหัวทราย แล้วก็จะมีเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไร เป็นพวกวัสดุกรองนะครับ อันนี้ผมเอามาจากไอ้ตู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าในหินพวกนี้มันก็จะมีพวก แบคทีเรียอยู่นะครับ ก็ทำให้ พวกแบคทีเรียพวกนี้กินพวกจุลินทรีย์หรือว่าเศษอาหารที่หลงเหลืออยู่นะ สำหรับอาหารนะครับ ผมได้ลองให้เป็น ทดลองด้วยกันตอนนี้ด้วยกัน2อย่างนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าจะเห็นเป็นอาหารเม็ดจมนะครับ แล้วก็อาหารสีส้ม อาหารเม็ดจมเนี่ยผมให้ไปตอนกลางคืนครับ ตื่นเช้ามาก็ยังหลงเหลืออยู่ ส่วนเม็ดสีส้มเนี่ยเหมือนเขาจะกินครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายไปผมก็ให้ไปเม็ดหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วทีนี้ผมก็เลยลองให้ไอ้ตรงนี้ไปด้วย อาหารเม็ด แบบถูกสุดนะครับ ให้ไป4เม็ด เดี๋ยวรอสังเกตดูอีกทีนะครับว่าเขาจะกินหรือเปล่า ก็ประมาณเท่านี้ครับ เลี้ยงในนี้ไปก่อนเนาะ จนกว่าเขาจะโตนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ